อ่าสวัสดีครับ ร้านบังมินตากใบครับ อ่าวันนี้ก็จะมารีวิว เสื้อครับ เสื้อยืดลายพราง พอดีของเพิ่งเข้ามาใหม่ เลยจะมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกัน อ่าเสื้อก็จะมีสามลายครับผม มีลายหญ้าลายไม้ ลายไม้สีน้ำตาลออกเทาๆ แล้วก็ลายไม้สีน้ำตาลครับ อ่า ลายที่หนึ่งก็จะเป็นลายหญ้าครับ ลายหญ้าคาแห้ง สีน้ำตาลครับ อ่า ลายที่สองก็จะเป็นลายไม้ครับ สีน้ำตาลออกเทาๆครับ ตามรูปเลยครับผม ลายที่สามก็จะเป็นลายไม้ สีน้ำตาลผสมสีเขียวครับ อ่า เนื้อผ้าก็จะเป็นผ้ายืดครับ ผ้ายืดมีรูระบายอากาศใส่สบายไม่ร้อนแน่นอนครับผม อ่า ก็จะมีสามลายให้เลือกครับผม สำหรับลูกค้าที่สนใจสอบถามมาได้ครับ อ่า ขายก็ขายเป็นชุดครับ เสื้อ เสื้อหมวก หมวกก็จะมีสองแบบครับ อ่า แบบที่หนึ่ง แล้วก็แบบที่สอง ข้างหลังมันจะมีตะข่ายครับ อ่า ตัวนี้ใส่สบายไม่ร้อนครับ อ่า แล้วก็ผ้าบัก ผ้าบักก็เป็นลายไม้สวยๆครับ อ่า สินค้ามีเยอะครับ สามร้อยกว่าตัว เสื้อสามร้อยกว่าตัวครับ อ่า สำหรับลูกค้าที่สนใจ สั่งซื้อติดติดต่อสอบถามได้เลยครับ เฟซบังมินตากใบ หรือไม่ก็โทรศูนย์แปดเก้าสองเก้าเจ็ดสี่ศูนย์เจ็ดเจ็ดครับ